โรงเรียนธาราคีรี ตั้งขึ้นเมื่อ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สถานที่ตั้ง หมู่ สิบเอ็ด หมู่บ้านคลองบน ตำบลลาดแค อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต หนึ่ง เปิดการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีเนื้อที่รวมพื้นที่ แปด ไร่ สอง งาน มีเขตพื้นที่บริการ สอง หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ สิบเอ็ด และหมู่ที่ ยี่สิบ ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หกสิบสี่ คน ภายใต้การบริหารงานของ นายสมเจต คุณความดี ผู้อำนวยการโรงเรียน การบริหารงาน สี่ ฝ่าย ประกอบด้วย ฝ่ายบริหารงานวิชาการ นำโดย นางสาววชิราภรณ์ ธงเนา ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นำโดย นางสาวสุกัญญา ภูสอน ฝ่ายบริหารงานบุคคล นำโดย นายสมเจต คุณความดี และฝ่ายบริหารงานทั่วไป นำโดย นายวิมัต จันทภัย ผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนธาราคีรี หนึ่ง นายสมเจต คุณความดี ผู้อำนวยการโรงเรียน สอง นายวิมัต จันทภัย ครูสาขาวิชาคณิตศาสตร์ ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สาม นางสาวสุกัญญา ภูสอน ครูวิชาวิทยาศาสตร์ ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า สี่ นางสาวนิสารัตน์ ปาเงิน ครูสาขาวิชาภาษาอังกฤษ ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และ สี่ ห้า นางสาววชิราภรณ์ ธงเนา ครูสาขาวิชาภาษาไทย ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง และ สอง หก นางสาวศศิพัฒน์ ปัญญาชิตานนท์ ครูเอกปฐมวัย ประจำชั้นอนุบาลปีที่ สอง และ สาม เจ็ด นางสาวสายทอง อ้นวันเพ็ง ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนรวม แปด นางสาวพจมาน ทิพย์โพธิ์ทอง เจ้าหน้าที่ธุรการ เก้า นายวันเพ็ญ แจ้งสวน นักการภารโรง ปรัชญาของโรงเรียน วิสาโน สทา โหนติ หมายถึง การเรียนรู้ย่อมมีได้ทุกเมื่อ คำขวัญของโรงเรียน รอบรู้ สู้ชีวิต บ่มเพาะจริยคุณ น้อมนำศาสตร์พระราชา สีประจำโรงเรียน ม่วง ขาว สีม่วง หมายถึง มีปัญญาเลิศ เปี่ยมด้วยคุณธรรม จริยธรรม สีขาว หมายถึง ความบริสุทธิ์ เรียบร้อย ใฝ่ดี ม่วง ขาว มีความหมายว่า ผู้ที่มีปัญญา มีจิตใจที่บริสุทธิ์ เต็มเปี่ยมด้วยคุณธรรม จริยธรรม จะนำมาซึ่งความสุข ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นมะขาม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงปลูกเมื่อ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ด้านวิชาการ หนึ่ง ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการประเมินการอ่านออกเสียง ระดับโรงเรียน ร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ด และผลการประเมินการอ่านรู้เรื่อง ระดับโรงเรียน ร้อยละ หกสิบแปดจุดหกหก อยู่ในเกณฑ์ดี สอง ผลการประเมินทดสอบความสามารถ พื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการประเมินด้านภาษาไทย ได้คะแนนร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดสามเจ็ด ซึ่งสูงกว่าระดับประเทศอยู่ร้อยละ สี่จุดเจ็ดเก้า ผลการประเมินด้านคณิตศาสตร์ ได้คะแนนร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ซึ่งสูงกว่าระดับประเทศอยู่ร้อยละ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดแปด สาม ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการทดสอบระดับโรงเรียนอยู่ในเกณฑ์ดี และมีนักเรียนได้คะแนนสูงกว่าระดับประเทศ จำนวน หก คน ได้แก่ หนึ่ง เด็กหญิงพรวิชยา เอี่ยมสุวรรณ ได้คะแนนในรายวิชาคณิตศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ สอง เด็กหญิงทิวันภาศรีทน ได้คะแนนในรายวิชาภาษาอังกฤษ สูงกว่าระดับประเทศ สี่สิบสามจุดเจ็ดห้า สาม เด็กหญิงรัชดาทับอิน ได้คะแนนในรายวิชาคณิตศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ และภาษาอังกฤษ สี่สิบจุดหกสาม สี่ เด็กหญิงมิ่งขวัญพรมดวง ได้คะแนนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศ หกสิบ และคณิตศาสตร์ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ ห้า เด็กหญิงอรัญญาหมื่นเด่น ได้คะแนนในรายวิชาภาษาอังกฤษ สูงกว่าระดับประเทศ สี่สิบ หกจุดแปดแปด และวิชาวิทยาศาสตร์ สี่สิบห้า หก เด็กชายพงศกรติ่งหมาย ได้คะแนนในรายวิชาคณิตศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ ด้านบริหารหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนธาราคีรี นำหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน มุ่งเน้นให้ผู้เรียน เรียนดี มีความสุข มีสมรรถนะสำคัญรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็น ความสามารถในการสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้ทักษะชีวิต และการใช้เทคโนโลยี รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ในฐานะพลเมืองและพลโลก ด้านการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัย ระดับคุณภาพ ดีเลิศ โรงเรียนธาราคีรีมีกระบวนการพัฒนาเด็กที่หลากหลาย ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกาย แข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี และดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ โรงเรียนจัดให้เด็กได้รับประทานอาหารที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ ปริมาณเหมาะสมตามวัย มีการควบคุมดูแลให้เด็กดื่มนมเป็นประจำ ทุกวันอย่างสม่ำเสมอ จัดกิจกรรมให้เด็กทุกคนได้รับประสบการณ์ตรงผ่านการเล่น และปฏิบัติอย่างมีความสุข เชื่อมโยงประสบการณ์เดิม ให้เด็กได้เลือกทำกิจกรรมอย่างอิสระ ตามความต้องการ ความสนใจ และความสามารถของเด็ก ผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับคุณภาพ ดี โรงเรียนธาราคีรี ส่งเสริมให้ครูจัดกระบวนการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการดำเนินงานหรือกิจกรรมอย่างหลากหลาย ยึดกระบวนการ Active Learning เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้ฝึกกระบวนการคิด การลงมือปฏิบัติจริง และการทำงานร่วมกับผู้อื่น ซึ่งส่งผลให้นักเรียนทุกคนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด นักเรียนมีความรู้ทั้งทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่ออาชีพ โรงเรียนจัดกิจกรรมทักษะอาชีพแก่นักเรียนตามความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการพับเหรียญโปรยทาน การทำน้ำยาล้างจาน ซึ่งนักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ในชีวิตประจำวันได้ การเตรียมรับมือกับสถานการณ์ Learning Loss และการพัฒนาความรู้ด้านการอ่าน การเขียนภาษาไทย โรงเรียนธาราคีรีออกแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้ใหม่ ที่ตอบสนองบริบทความเปลี่ยนแปลงและความต้องการของผู้เรียน เสริมพลังพัฒนาครูและผู้บริหารสถานศึกษา สร้างการมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ระหว่างสถานศึกษากับครู ผู้ปกครอง ชุมชน และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง พัฒนาคลังสื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้แบบเปิด และเชื่อมโยงข้อมูลสารสนเทศทางการศึกษา สร้างทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ และสุขภาวะที่ดีของผู้เรียนทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต ยกระดับการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ จัดสวัสดิการความปลอดภัยและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่นักเรียน มาตรการการเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนของ สพฐ โรงเรียนธาราคีรี เน้นย้ำด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการจัดครูเวรประจำวัน และครูเวรยืนรับนักเรียนหน้าประตูโรงเรียนทุกวัน มีการปรับปรุงด้านอาคารสถานที่ ให้มีความแข็งแรง ปลอดภัย พัฒนาห้องน้ำ ห้องส้วมให้พร้อมใช้งาน สะอาด เพียงพอ ถูกสุขลักษณะ มีป้ายบอกห้องน้ำชายหรือหญิงชัดเจน โรงอาหารมีที่นั่งเพียงพอ สะอาด ถูกสุขลักษณะ ตามมาตรฐานด้านสาธารณสุข และจัดให้มีครูดูแลนักเรียนในช่วงรับประทานอาหารทุกวัน